หลวงพ่อหินทรายได้ประจำไว้ที่เดิมนะครับตอนนี้เดี๋ยวเขาจะได้ไปประกอบพิธีทำมาหากินได้น้ำมีป่าในนามีเข้านะฮะแล้วก็เขาได้จัดกิจกรรมร่วมกันนะฮะเพื่อสื่อสารให้ความสุข
บ้านคุณมาก็ถึงแล้วกูเขาก็
เรา หลายร้อยฉบับนะครับที่พิมพ์ออกมา เพื่อกับพี่น้องเขาได้อ่านกันนะครับสังวรกันนั่นข้าววัดติโลกอารามนะครับที่หลวงตาผู้เป็นคน นะครับได้ตกแต่งแต่งมานะครับ ที่โลกอารามโลกน้ำกลางกว้างที่ตั้งเจ้าบ้านผู้สร้างเป็นการ วัดเกาะกลางน้ำพร้อมทั้งน้ำตา ผ้าหินศิลาศรัทธากราบไหว้ เอาละคำสอนบอนที่ดูเปิงกลางชาติปาผู้ต่างอู้บ่ถึงแอวมาหาเออกลางกว้างบาน และอ้างสังสรรค์
โอ้ ครับ เขา นำหลวงพ่อศิลาจากวัดศรีอันนี้ก็พาพี่น้องติ๊กถูกได้
กุศลทานบารมีบุญบารมีด้วยกันในครั้งแต่ละครั้งที่ผ่านมาเทวดาเจ้าวัดเจ้าวาเจ้าที่เจ้าฐานแม่ธรณีนะฮะอันรักษาพระพุทธศาสนาวัฒนาบุญนะครับวันนี้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับประเทศนะครับที่สมบูรณ์พอที่จะสร้างเป็นสถานที่แห่งเดียวนะใจ ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านได้ประนมมือขึ้นพร้อมกันนะครับผม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวระมณี
นะครับมอบเครื่องเสียงที่ตาเรือแล้วก็บริเวณวัดติโลอารามครับ ครับขอบคุณท่านนิกรยากระจายนะครับนะ
ลูก เจริญพรท่านในอำเภอ เมืองอำเภอในใจเลยและก็ญาติโยม ทุกท่าน วันนี้ครบรอบสิบเก้าปีของ พระเจ้ากว้าน ซึ่งตอนนั้นก็ หลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสอยู่ ก็ได้จัดงานเอา เอาอัน พระพุทธรูปหลวงพ่อกว้านไปฉลอง ที่หิมกว้าน ญาติโยมพระสงฆ์ก็ได้ พยุง พระเจ้ากว้านขึ้นฝั่ง อันนี้ก็ เมื่อก่อนนี้เป็นที่นี่เป็นสันธาตุ สมัยก่อนนี่ หลวงพ่อเดินมาเนี่ย ตอนนั้นน้ำเขื่อนยังไม่มี มีแต่แม่น้ำอิงข้ามสะพานมา พอเป็นเลนบวชเลนแล้วก็ ก็มีเป็นกันแล้วก็ได้กินมาเนี่ย สันธาตุนี่เป็นแบบนี้ต้มเราเทียน บ้านนี้มีคนเห็นให้ต้มเราเทียน ยะถาวาริวาปุราปาริปูเรนติ สาภูเรนตุสังกัปปา จันโทปนลาโสยะถา มณิโชติลาโสยะถา